โชคดีคักขนาดพี่น้องเอ้ย สำหรับคนบ้านๆ อย่างเราจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาพ้อบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสจ้า เมื่อคืนฝนตกไปไต่กบไต่ปลา หมานบักคักพี่น้อง ปลาบืนมีแต่ปลาดุกโตใหญ่ๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยพาพี่น้องมาเลาะมาชมท่งท่าจ้า ว่าสิมาเลาะเบิ่งปลาบืน หาเทื่อมันหลงเหลือซั้นเด้ <laughs> ยายบอกว่า เฮ้ย มันก็เก่งกะด้อ มันก็บืนกลับคืนซั้นตั่ว มันสิท่าให้เจ้าจับอยู่ละแม่ เพิ่นว่า <laughs> จักละเนาะพี่น้อง หาเทื่อมันนอนคุลูคิลีอยู่น้ำบกแหม <laughs> ย่างขึ้นมาแต่ท่งขึ้นทางลาดยางพอดีจ้า ตาแม่นไปเบิ่งทางป่ายูคาพี่น้อง ป๊าด เห็ดตัวนี้ หม่องนี้บ่เคยเกิดจักเทื่อพี่น้อง เพิ่งเกิดจ้า หมานเห็ดซ้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เฮ้ย ตาหน่ายแท้ เห็ดขมยามเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนี่แข็งตะเอ้อคักพี่น้อง แต่มื้อนี้สิมีเทคนิควิธีการกินเห็ดขมจั่งใดล่ะ กินน้ำบ่ขมเนาะ เพราะปกติเวลาเฮากินเห็ดเผิ้งขมแล้ว เวลากินน้ำมันสิกินบ่แซ่บแหม แต่ตอนกินเห็ดเผิ้งขมนี่แซ่บบักคักจ้า แต่พอเวลาเราอิ่มแล้วเราก็กินน้ำพี่น้อง ว่ามันกินบอระเพ็ดขมปากขมลิ้นจ้ะพี่น้อง
พุ้นละ
ก็เลยมีวิธีการมาฝากมาต้อนพี่น้องจ้า หรือถ้าฮู้วิธีนี้แล้วก็อย่าฟ้าวว่าให้กันเด้อจ้า หรือถ้าพี่น้องมีวิธีการใหม่ๆ ที่แตกต่างกันก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า ป๊าด สะมาเหง้าใหญ่ดอกงามคักแท้พี่น้อง เอาเข้าเรื่องก่อนจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ต้มสุกเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮามาแกงหรือมาก้อย แล้วเอาไปกินจนอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก่อนสิกินน้ำก็ให้กินบักแข้งลงไปก่อนจ้า บักแข้งหรือว่ามะเขือพวงนี่แหละจ้ะพี่น้อง กินลงไปเลย แล้วถึงกินน้ำล่ะค่ะพี่น้อง กินน้ำลงไปก็สิบ่ขมจ้า แต่น้ำปากน้ำลิ้นเฮา เฮาลิ้นไปแตะก็ยังสิขมอยู่เด้ ต้องท่าสักพักละเพิ่นก็สิหายขมพี่น้อง ซ่างหัวมัน มันแซ่บเนาะ เก็บเห็ดบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้อง ป้าป๋าโทรมาบอกว่ามาเบิ่งซ่างแหน่ พอดีนัดซ่างเพิ่นมาเบิ่งตาน้ำจ้ะพี่น้อง ว่าสิเจาะบาดาล มาเลาะหาตาน้ำเพื่อสิเจาะน้ำบาดาลเฮ็ดใช้เฮ็ดสอยในบ้านในเฮือนนี่ล่ะจ้า ลืมบอกพี่น้อง วันนี้พิกัดอยู่จังหวัดยโสธรจ้า ช่วงนี้อยู่บ้านทุ่ง อยู่บ้านยายๆ จ้ะพี่น้อง หลักๆ ก็จะเห็นอยู่บ้านยโสธรแหละจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้บาดตานี้เห็นตาน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง ซ่างเพิ่นบอกว่าอาทิตย์หน้าเด้อ ผมสิมาเจาะบาดาลให้ ผมขออนุญาตไปสูบน้ำออกจากเขาก่อน ผมอยู่ทุ่งกุลาพุ้นเด้ เพิ่นว่า อาทิตย์หน้าก็ค่อยสิได้เจาะบาดาลแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปเก็บเห็ดต่อเด้ คุณยายก็ไปเก็บเหมือนกันจ้ะพี่น้อง แต่ไปคนละทาง ในตะกร้านั้นคือของคุณยายจ้ะพี่น้อง ในหม้อนี่ก็คือของเฮาเองจ้า ขูดขาล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็เอามาต้มจั่งซี้ล่ะจ้า ต้มแล้วดอกงามคักพี่น้อง ตะเอ้อแตะแอะอยู่แหม แขนอันตันอยู่แหมพี่น้อง มาดูผลงานของเราจ้ะพี่น้อง มื้อคืนไปจับปลาบืนเบิ่งแหน่ ได้ปลาดุกปลาค่อ หลังจากที่แบ่งอ้ายแล้วก็แบ่งหลานไปละเด้นี่ ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ได้กบใหญ่พร้อมพี่น้อง บักสามสี่โตเลย ลืมบอกช่วงไปเก็บเห็ดว่าหั้น ยอดผักกระถินสะมาโพดแท้พี่น้อง ตาสะออนคัก ป๊าด เพิ่นถืกฝนแหมจ้า ก็ว่าสิเอาไปกินกับป่นปลาเช้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กับเก็บไปเผื่อกินตำบักหุ่งตอนเที่ยงแหมจ้า มื้อนี้ก็สิมีหมู่กินข้าวหลายเติบจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องเก็บหลายแหน่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีซ่างมาต่อเติมเฮือนคุณยายจ้า แล้วก็มีซ่างมาขุดสาพร้อมพี่น้อง <laughs> ก็ว่าสิเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่พี่น้อง จักสิรอดบ่รอด ว่าสิเลี้ยงปลากะเพชรศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงล่ะจ้ะพี่น้อง สิคือบ่น้อ สร้างคลังอาหารไว้ถ้ากินในครอบครัวของเจ้าของ เหลือกินก็แจก เหลือแจกก็ขายล่ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดบุ แต่ก็ตั้งใจว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> จากนั้นทีมงานรถจกเพิ่นบอกว่ามาตักเอาปลาลูกคอกไปปล่อยแหน่ เพราะว่าเฮาสิสูบน้ำหม่องนี้จนเบิดนี่จ้ะพี่น้อง มันจกสาบ่ได้แหม อีกอย่างหนึ่งเฮาก็เอาแม่เพิ่นไปปล่อยฝั่งนั้นแล้ว ก็เลยสิเอาลูกเพิ่นไปปล่อยไว้นำกันจ้ะพี่น้อง
ถ้าเฮาไปปล่อยสานำกัน แม่เพิ่นสิจำได้บ่ฮึ